อือหือ นี่นี่นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม โอ้ my god ประมาณหนึ่งนาทีเดี๋ยวไปแล้วเพราะผมมามาเล่าให้ฟังว่านี้ผมมาไม่หลงทางละ ตอนแรกผมหลงทางไง พี่พายุขอบคุณครับ ขอให้ปังปุริเย่ครับผมขอบคุณครับ วันนี้เป็นไงบ้างร้อนฮะบอกเลยว่าร้อนแต่ว่าผมอิ่มอกอิ่มใจ สุดๆนะแฟนคลับน่ารัก นะฮะทั้งฟู้ดทรัคและของทุกอย่างอ่า อาหารทุกจาน นะครับสุดยอด คิดถึงเชียงรากไหม คิดถึงเชียงรากครับมีคนถามว่าไอติมพี่ท็อปอร่อยไหมอร่อยครับพี่อร่อยมากพี่ท็อปพี่ท็อปบอมไลท์ รีวิววันนี้ภายในหนึ่งนาที ร้อนนะครับมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตไป อีกขั้นหนึ่ง พี่สิงโตหล่อไหมพี่สิงโตหล่อครับแล้วก็แล้วก็ขึ้นกล้องมากมันจะมีรูปที่ปูนถ่ายรวมกันแล้วปูนคิดว่าปูนจะไม่ลงเพราะว่า พี่สิงโตหล่อ แล้วปูนน่าเกลียดมากรูปนั้นปูนหลุดปูนชอบทำหน้าเวอร์ๆอะ พี่ฟุกพี่สิงโตแบบ ดูดี เฮ้ยพี่หมิงมาสวัสดีครับพี่หมิง ผมเห็นเหมือนพี่พัดมาเลย เมื่อกี้แล้วก็ไปแล้ว ลงรูปหน่อยไหมโอ้โหวันนี้ลงสองโพสต์แล้วครับเยอะมากๆแล้วครับประวัติการแล้วผมอะ ผมจะพักลงรูปสักพักเลยเพราะว่าแบบ โพสต์หนึ่งก็เยอะมากๆครับ อุ้ยนาแป๊ดสวัสดีครับ หมดพลังยัง ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวแล้วครับ ผมเริ่มฟื้นตัวหน่อยๆแล้วผมไม่เคยแข่งอะไรนี้มาแบบว่าแบบทรงผมนี่ไม่เคยแบบเป็นแบบอยู่ทรงอะไรนี้มาก่อนเลย พี่สิงห์จะไปเรียนต่อที่ไหนหรออันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้เลย พี่เขาจะเรียนต่อหรอผมไม่ได้ไม่ได้คุย คิดฮอดนะสวัสดีครับเพื่อน ไม่เจอกันนานนะปาย เดี๋ยวผมจะ อยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวไปจริงๆนะเพราะผมเหนื่อยสุดๆแค่อยากมาบอกทุกคนว่าผมกลับบ้านได้แล้วผมไม่หลงทางแล้ว แค่นั้นเลย เสื้อก็เลอะขนหมาเยอะมากดูดิเห็นไหมเป็นเป็นขาวๆเพราะไปเล่นกับหมามานะครับ ปึ๊บโอ้โห คอนเทนต์คือเช็ดหน้าอย่างเดียวเลยนะจะว่าไปแล้ว ผมรู้สึกวันนี้ผมไลฟ์บ่อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยว ปูนน่าจะ ไปนะฮะแค่มาบอกตามนั้นครับผมกลับถึงบ้านแล้ว กินอะไรยังกินแล้วครับกินของจากฟู้ดทรัคแล้วฮะเป็นข้าวเย็นแล้วก็ไปซัดกับ สปาเกตตี้มากับทีมงานวิวด้วยครับผม กับพี่ๆหลังจากเสร็จอะไรเงี้ย สุดท้ายปูนเจอ เอ็ม อาร์ ทีนะครับไม่ต้องห่วงปูนปลอดภัยดีฮะ แล้วก็พร้อมกลับบ้านปลอดปลอดภัย แต่เดี๋ยวปุ๊บปูนต้องไปเขาเรียกว่าอะไรล้างหน้าแบบในห้องน้ำละ ต่อมากกว่านี้ เอฟ ที เสมอขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณ ไฟมันหลอกเปล่า โอเคครับไปแล้วจะบอกทุกคนว่าผมกลับบ้านถูก ไปแล้วครับบ๊ายบาย